สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาสอนการกดอิโมจิของคนไทยล้วนนะครับ เป็นคนไทยที่มีตัวตนจริงๆเนาะก็ทำยังไงก็มาดูกันครับตอนที่มาที่ Facebook ของเพื่อนนะที่จะปั๊มนะครับ ผมก็จะปั๊มเป็นโพสต์นี้ครับผมนะแล้วก็กดตรงเวลาครับมันก็จะแดงอยู่นะถ้าทำในคอมก็สามารถทำตามผมได้เลยเนาะกดเข้ามาก็จะโชว์หน้าต่างครับลิงก์ก็จะเปลี่ยนเนาะก็สังเกตว่าลิงก์ที่ถูกต้องก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็ก๊อปมาผมนะปึ๊บถ้าทำไม่เจอก็สามารถกดแชร์แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ได้ตามปกติเลยครับ แล้วก็วันที่เปิด Google ใหม่ของเพื่อนนะก็ search คำว่า KMM ขีด H ก็จะเจอกับเว็บไซต์นี้ครับอพอเข้ามาแล้วก็สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยครับก็มาที่หน้าเว็บไซต์ของเราเนาะตอนนี้ก็เลือกหมวดหมู่เป็นครับมันก็เขียนว่าถูกใจโพสต์รูปวิดีโอคนไทยล้วนมีตัวตนใหม่ผมมาแล้วก็เลือกบริการที่เราจะปั๊มนะอันนี้ก็มีหลายปกตินะครับผมนะแล้วก็เป็นอิโมจิคนไทยก็สามารถกดได้ครับทั้งกดหัวใจครับกดห่วงใยกดหัวเราะกดว้าวกดไส้กดแล้วก็กดคูณเนาะก็สามารถทำได้หมดครับผมก็จะเป็นหัวใจแล้วกันเนาะก็ใส่ลิงก์ที่เราต้องการปั๊มครับก็คือลิงก์เมื่อกี้เนาะลิงก์นี้ก็ย้ำว่าให้ตรวจสอบให้ดีครับเพราะมันผิดมันก็จะไม่ขึ้นครับหรือว่าจะเกิดข้อผิดพลาดที่ทำให้มันไม่ขึ้นหรือว่าขึ้นช้าเนาะก็ตรวจสอบให้ดีนะครับสำหรับลิงก์ตรงนี้เนาะที่เราจะปั๊มครับปริมาณขั้นต่ำก็ดูตรงนี้นะอยู่ที่แปดสิบครับสูงสุดถึงเจ็ดร้อยเท่านั้นต่อโพสต์เนาะอันนี้ก็สามารถปั๊มสูงสุดได้เจ็ดร้อยต่อโพสนะครับไม่เกินนั้นเนาะผมก็จะใส่ขั้นต่ำไปแปดสิบแล้วผมเนาะโอเคครับผมค่าบริการอยู่ที่สี่สิบสี่บาทครับถือว่าไม่แพงหรอกนะเป็นคนไทยล้วนแล้วก็มีตัวตนด้วยนะครับเสียแค่สี่สิบสี่บาทนะผมนะโอเคแล้วก็กดสั่งซื้อเลยผมอ่าถ้ามันขึ้นนี้ก็ทำถูกต้องแล้วก็เขียนว่าระบบได้รับสั่งซื้อคุณแล้วครับก็รอมันขึ้นอัตโนมัติเนาะเรามาดูประวัติการสั่งซื้อของเราครับอ่าตรงนี้ก็เขียนว่ารอดำเนินการเนาะก็รอขึ้นสักครู่ครับตรงนี้ก็ใช้เวลาครับประมาณ สี่ถึงห้านาทีครับไม่นานชมเนาะตอนนี้ครับสังเกตว่าอีโมจิครับมีอยู่หนึ่งคนนะครับผมนะอ่าก็เป็นเจ้าของเฟซที่กดไว้นะครับยังไม่มีคนไทยมาเพิ่มครับอ่ะเรารอประมาณ สี่ถึงห้านาทีก็จะขึ้นเองครับหรือว่าไวกว่านั้นนะก็อยู่ที่ระบบทั้งหมดนะเราพามาสอนเติมเงินแล้วกันนะครับใครที่ยังเติมเงินไม่เป็นเนาะก็ดูคลิปนี้ได้เลยนะครับอ่าสับช่องทางการเติมเงินก็มีสี่ช่องทางครับกับการสแกน คิว อาร์ Code ที่ธนาคารแล้วก็ True Money Wallet ครับอังเปา Wallet ก็บัตรเครดิตบัตรเดบิตเนาะตัวนี้ก็ใครสะดวกช่องทางไหนก็สามารถเติมเข้าได้เลยครับระบบก็แนะนำเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะเพราะว่าจะได้รับโบนัสครับเมื่อเราเติม หนึ่งพัน บาทขึ้นไปเนาะแล้วก็เติม ห้าพัน บาทขึ้นไปเนี่ยก็จะรับฟรีครับโบนัสฟรีนะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลยครับฟรีเนาะอ่าสังเกตว่าผมก็จะนี่นะครับสแกน คิว อาร์ Code ไปเนาะเว็บไซต์นี้ผมก็ใช้อยู่ประจำครับก็แนะนำเพื่อนๆให้มาใช้บริการกันดูเนาะอ่ะจะใช้เยอะแค่ไหนครับพาไปดูประวัติการซื้อแล้วก็นี่นะครับผมนะเยอะมากมายครับก็มีเลือกหลายเหมือนกันนะครับพาไปดูบริการกันครับ อ่ากดเข้าไปที่บริการของเรานะครับก็จะโชว์นะทั้ง Facebook นะครับ TikTok นะ YouTube นี่ก็ Instagram ก็มีครบนะก็สามารถอ่านรายละเอียดครับก็จะมีอยู่ขวามือเนาะกดดูเลยครับอ่าตัวนี้ก็จะแสดงรายละเอียดต่างๆที่เราต้องใส่ครับก็ต้องอ่านเนาะให้เรียบร้อยตรงนี้ครับเผื่อเผื่อข้อผิดพลาดเนี่ยเราก็สามารถติดต่อแอดมินได้เนาะก็ไปส่งว่าติดต่อฝ่ายสนับสนุนครับตรงนี้ก็จะมีช่องทางการติดต่อทางทางไลน์ของแอดมินครับหรือว่าจะคลิกตรงนี้ก็จะสแกน คิว อาร์ Code เนาะแล้วก็สามารถสแกนได้เลยครับก็จะไปโผล่หน้าแชทช่องทางติดต่อแอดมินครับเป็นทางไลน์เนาะ หรือว่าใครที่ยังปั๊มไม่เป็นนะครับอ่าก็กดไปที่ช่อง YouTube นะปุ๊บ ตรงนี้ก็จะมีวิดีโอต่างๆที่สอนเรานะใครที่ยังคอปอ่าก๊อปลิงก์ไม่เป็นครับหรือว่าอยากจะเอาลิงก์ไงก็สามารถมาดูได้นะก็จะมีสอนอยู่นะครับผม โอเคเราไปดูไลฟ์ของเราว่าขึ้นยังเนาะ อ่าตอนนี้ก็รอสักครู่ครับ
I just wanna be the best, call me great now. I don't know if I'm okay or insane now. I remember better days on the playground, hoping I can find my way even when I'm feeling down, I fight. Even when I don't know what is right, I'ma pick a side and I'ma take pride. I will.
โอเคครับแล้วก็รีดูแล้วว่าหัวใจของเราขึ้นยังนะครับอ่าโอเคครับตอนนี้ครับไม่ต้องรีนะคนไทยก็เด้งขึ้นมาแล้วครับอ่าเดี๋ยวดูว่ามันขึ้นจริงไหมแล้วก็คนไทยจริงไหมครับ ของเดิมก็นี่ครับผมขึ้นมาไปสิบห้านะของเดิมครับมีประมาณหนึ่งหัวใจเนาะตอนนี้ก็ขึ้นมาครับแล้วก็เป็นคนไทยแท้แล้วก็มีตัวตนทั้งหมดเนาะแต่เรากดไปดูว่าเป็นคนไทยจริงไหมเนาะ อ่าเรากดเข้ามาดูครับตัวนี้ก็นี่เป็นคนไทยที่เล่นอยู่จริงแล้วก็มีตัวตนจริงๆครับตัวนี้ก็กำลังลง story อยู่เลยเนาะ โอเคครับก็ถือว่าผ่านนะครับแบบนี้แล้วก็ขึ้นไวขึ้นจริงแน่นอนนะประมาณ สี่ถึงห้า ทีก็ขึ้นให้อัตโนมัติครับถือว่าใช้เวลาไม่นานเนาะใครที่อยากใช้งานเว็บนี้ครับผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะหรือว่าใต้คอมเมนต์ครับหรือว่าจะ search โดยตรงครับในเว็บไซต์เนาะ เค เอ็ม เอ็ม ขีด ที เอช ก็จะเจอกับเว็บไซต์นี้แล้วผมเดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะครับ